สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีกันหรือเปล่า อากาศบ้านเฮาก็หนาวแล้วนะคะ ช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยนะคะมื้อนี้อยู่นี่-13 องศานะคะ แล้วก็ถนนหนทางก็มื่นมากนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้พายุหิมะตก แล้วก็มีฝนทับพร้อมนะคะ พอหิมะถูกฝนมันก็จะเป็นน้ำแข็งเลยนะคะทุกคน มื้อเช้านี้ข้อยย่างไปเฮ็ดงานก็มื่นนะคะ ต้องย่างแบบระมัดระวังเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะ ค่ะมื้อนี้ข้อยก็สิมาคุยกับทุกคนอีกนะคะ เรื่องเก่านะคะ เรื่องที่ว่าข้อยจะออกรถนะคะ ข้อยจะต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ข้อยบ่ได้เว้ารายละเอียดมากมายเกี่ยวกับการทำใบขับขี่เฮ็ดให้ทุกคนน่ะงงนะคะ ว่าข้อยน่ะเป็นหยังคือสิสามารถขับรถคนเดียวซื้อรถมาขับคนเดียวคือสิเฮ็ดได้จั่งซี้นะคะทุกคน เรื่องนี้ข้อยน่าจะต้องขอโทษขออภัยที่เฮ็ดให้สับสนนะคะ การทำใบขับขี่อยู่ในประเทศสวีเดนนี่ มันเป็นกฎหมายกฎกติกาของเขาที่มีระเบียบเคร่งครัดมากนะคะทุกคน ข้อยนะบ่สามารถที่จะขับรถคนเดียวได้นะคะ ที่ข้อยเว้าไปก็คือข้อยหมายความว่าข้อยจะขับด้วยตัวเอง หมายความว่าบ่ไปขับนำครู แต่ว่าจะมีคนนั่งไปนำนะคะ คนที่นั่งไปนำจะต้องมีใบได้รับอนุญาตใบฝึกหัดขับพร้อมนะคะ จากกรมขนส่งของประเทศสวีเดนนี่แหละค่ะ อันนี้นะคะทุกคน อันนี้คือใบอนุญาตขับรถนะคะ ข้อยได้ใบนี้อนุญาตขับรถนี่ แล้วก็อันนี้คือใบอนุญาตขับรถนะคะทุกคน แต่จะต้องมีคนนั่งไปนำนะคะข้อยบ่สามารถที่จะขับรถคนเดียวโดดๆได้นะคะ เรื่องนี้ข้อยจะต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ที่เฮ็ดให้เข้าใจผิดว่าซื้อรถมาขับคนเดียวนะคะ แล้วเรามีใบอนุญาตขับรถแล้วครูคนฝึกเขาน่ะ ผู้ฝึกก็จะมีใบอนุญาตขับรถคือกันนะคะ แล้วผู้ฝึกเขาน่ะคนหนึ่งสามารถที่จะไปฝึกหัดขับให้คนอื่นอีก 15 คนได้อีก 15 คนนะคะ แล้วข่อยจะต้องมี อันนี้ติดรถไปนำนะคะ อันนี้ก็คือ Övningskör หมายความว่าการฝึกหัดขับรถนะคะทุกคน ข่อยจะต้องติดอันนี้ใส่รถ แล้วก็ต้องมีใบอนุญาตขับรถไปนำนะคะ เรื่องนี้ข่อยก็เลยต้องขอกราบขอโทษขออภัยทุกคนนะคะ ที่บ่ได้แจ้งรายละเอียดนะคะ เฮ็ดให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าข่อยนะคือสิสามารถองอาจสามารถขับรถอยู่ในประเทศสวีเดน บ่มีใบขับขี่คือสิกล้าขับ คือสิขับได้ <laughs> ขออภัยหลายๆนะคะ ที่บ่ได้ชี้แจงแถลงไข ค่ะ แล้วข่อยอันนี้นะเป็นใบอนุญาตที่ข่อยนะจะฝึกกับ เพื่อนบ้านของพ่อใหญ่นะคะ เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เราพาข่อยที่เพิ่นพาข่อยไปโรงเรียนน่ะ ก็เลยไปเฮ็ดอยู่ที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ เฮ็ดแล้วเขาก็ส่งมาให้นะคะ แล้วข่อยก็มีอีกนำพ่อใหญ่นะคะ คือข่อยสามารถขับรถ กับเพื่อนบ้านได้ โดยที่เพิ่นสอนข่อยนะคะ แล้วกับอีกใบหนึ่งอยู่ในรถของพ่อใหญ่นะคะ ถ้าความหมายของข่อยที่ข่อยอยากที่จะ ซื้อรถเป็นของเจ้าของก็เพราะว่า เวลาที่ข่อยน่ะไปขับรถกับ คนอื่นหมายถึงที่บ่แม่นพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมอาจจะเป็นเพื่อนบ้านที่เรามีใบอนุญาตฝึกหัดขับรถให้ข่อยนี่ ข่อยก็สิบ่ได้ คิดนำรถเพิ่นนะคะ เพิ่นก็บ่เอานำข่อยหลายหรอกค่ะ ข่อยให้เพิ่นตามที่ค่าแรงเพิ่นไปเฮ็ดงานนะคะ ชั่วโมงละ150ค่ะทุกคน แล้วข่อยก็เติมน้ำมันให้เพิ่น แล้วก็ซื้ออาหารให้เพิ่นนำนะคะ เป็นไส้กรอก แล้วก็เป็นนม เป็น คอร์นเฟลกอิหยังซี้ล่ะค่ะ ที่ข่อยซื้อให้เพิ่นนะคะ เพิ่นก็ใจดีกับข่อยนะคะ ถึงพาข่อยไปโรงเรียนพร้อมนะคะ ที่ข่อยอยากมีรถเป็นของเจ้าของนะก็เพราะว่า นี่ล่ะค่ะเหตุผล แล้วอีกอย่างหนึ่งบ้าน ของเพื่อนบ้านก็อยู่ติดกับพ่อใหญ่นะคะ มันก็ไกลนะคะ ไปกลับก็40 กิโลนะคะ ถ้าข่อยมีรถ ส่วนตัวของข่อย ข่อยอาจจะให้ หลานชายของพ่อใหญ่จั่งซี้นะคะ มาซอยข่อยนะคะ มื้อละชั่วโมงหรือ2มื้อขับเที่ยหนึ่งจั่งซี้นะคะทุกคน เพราะว่ารถเขาน่ะเป็นรถ กระปุกนะคะ แต่ว่าข่อยเฮ็ด ใบขับขี่เกียร์ออโต้นะคะ แล้วข่อยก็บ่อยากที่จะ รบกวนเขาเรื่องรถของเขานำนะคะ เรื่องการสึกหรออิหยังประมาณนี้นะคะ เกิดรถเขาเป็นอิหยังไปจั่งซี้นะคะทุกคน ถ้าใช้รถเจ้าของมันก็สิบ่ได้คิด คะนิ้งคิงเคียงอิหยังซี้นะคะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของข่อยนะคะ แล้วก็มีอีก FC ท่านหนึ่งว่าให้ข่อยนะคะทุกคน ว่าให้ข่อยว่า ข่อยนะ เดี๋ยวก็มาอวดเรื่องรถเดี๋ยวก็มาอวดเรื่องผู้ชายพะนะ <laughs> ข่อยอวดเรื่องผู้ชายแต่เหิงข่อยคืออยากหัวแท้อันนี้ให้ข่อยหัวซะค่ะ มื้อนั้นนะคะที่ข่อยลงคลิปไปคลิปนั้นน่ะที่มี FC ท่านหนึ่งนะคะมาถามข่อยว่า ตั้งแต่โสดมามีคนมาจีบหรือเปล่าข่อยเลยว่ามีคนมาจีบหลายก็เว้าความจริงคันข่อยเว้าความจริงก็หาว่าข่อยอวดข่อยอวดอยู่ไสข่อยเอาผู้ชายมาให้เบิ่งละติจั่งค่อยว่าข่อยอวดอันนี้ขอให้ไปคิดพิจารณาเบิ่งดีๆนะคะแล้วเรื่องรถนี่ที่ข่อยเอามาให้เบิ่งนี่ก็เพราะว่าเพื่อนสาวข่อยส่งมาให้นะคะส่งรูปมาให้ว่าเขาไปพ้อข่อยเลยเอามาปรึกษา FC ข่อยยังบ่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อแล้วข่อยอันนี้คันข่อยซื้อแล้วเอามาโชว์ข่อยว่าข่อยอวดแต่ข่อยมาขอความเห็นมาขอความคิดเห็นจาก FC อันนี้หมายถึงว่าข่อยอวดอยู่ติคะก็ขอให้ FC ท่านนี้ที่จริงน่ะแกบ่ได้เป็น FC ข่อยดอกค่ะ แกจะชอบที่จะเข้ามาต่อว่าข่อยนะคะเพราะข่อยอ่านแล้วข่อยก็จะลบทุกคำข่อยจำชื่อแกได้นะคะเพราะว่าทุกคลิปแกก็จะมาว่าให้ข่อยเสียหายๆอยู่ตลอดเลยนะคะ บ่ว่าจะเป็นเรื่อง ที่ผ่านๆมาที่ข่อยลงคลิปเก่าๆมาที่ ตอนที่ข่อยย้ายมานี่ล่ะค่ะ ก็จะ คล้ายๆเฮ็ดให้ แบบว่ารังเกียจข่อยซังข่อยนะคะข่อยก็บ่รู้คือกันว่าถ้าบ่ชอบข่อยเข้ามาเบิ่งคลิปข่อยเฮ็ดหยัง ข่อยก็งงนะคะทุกคน <laughs> ถ้า คนนี้ยังเบิ่งคลิปข่อยอยู่ก็ขอร้องนะคะว่าถ้ายังอยากเบิ่งคลิปข่อยอยู่ก็ ถ้าบ่ชอบข่อยก็บ่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะคะแต่ว่าทางที่ดีก็ผ่านไปซะค่ะบ่ต้องเข้ามาต่อว่าข่อยดอกเพราะว่าสิ่งที่ข่อยเว้าอยู่นี่ข่อยบ่ได้ตั๋วไผนะคะข่อยเว้าเรื่องจริงแล้วข่อยก็ เอาความคิดเห็นของ FC มาพิจารณามาประยุกต์ใช้มาปรับใช้ในชีวิตข่อยเพราะว่าข่อยเคารพความคิดของทุกคนนะทุกคนมีประสบการณ์ทุกคนน่ะมีความคิดดีๆมีข้อคิดเห็นดีๆที่ให้ข่อยมาพิจารณานะคะข่อยก็จะเอาความรู้จากทุกๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์ใน คลิปของข่อยในช่องของข่อยนี่มาประยุกต์ใช้นะคะทุกคน ข่อยอยากที่จะขอร้องนะคะถ้ามีอคติต่อข่อยทางที่ดีก็บ่ต้องเข้ามาในช่องของข่อยดีกว่านะคะ <laughs> มีหลายๆช่องที่คุณน่ะสามารถที่จะเลือกเบิ่งได้นะคะ มีเป็นล้านๆช่องเลยล่ะค่ะ ในช่อง YouTube ข่อยมาอยู่นี่ ข่อยน่ะอยู่ตัวคนเดียวตอนนี้ สิ่งที่ข่อยต้องการก็คือกำลังใจ ที่ข่อยเว้าเรื่องส่วนตัวให้ทุกคน ฟังนี่ ข่อยก็ต้องการที่จะแชร์ให้ หลายๆท่านนะคะที่ เข้ามาเบิ่ง ส่วนมากก็จะเป็นคนที่ มีความคิดดีๆ มีประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ มีจิตใจที่อ่อนโยน มีจิตใจที่ดีที่สามารถหาสรรหาคำ ใดก็สร้างที่เฮ็ดให้คนที่กำลังมีความทุกข์นะมีกำลังใจนะคะ อันนี้ข่อยเคารพในความคิดเห็นของ FC ทุกคนนะคะ เพราะว่าทุกคนน่ะ คอมเมนต์มาน่ะ เป็นประสบการณ์ของทุกคนนั่นล่ะค่ะ แล้วเพิ่นก็เอามาแชร์ถือว่า ข่อยได้รับความรู้จากทุกๆคนน่ะ มากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็อีก คำถามหนึ่งที่ว่ายังบ่มีใบขับขี่คือสิออกรถได้ ว่าซั่น อันนี้ออกได้นะคะทุกคน แล้วรถคันหนึ่งที่อยู่นำพ่อใหญ่ก็เป็นชื่อข่อยอยู่นะคะ แต่ว่ารถคันนั้นน่ะบ่ได้เสียภาษีค่ะ เพราะว่ามันเป็นรถอายุเกิน 30 ปีนะคะ อยู่ในประเทศสวีเดนถ้ารถอายุ 30 ปีขึ้นไปจะบ่ได้เสียภาษี จะได้เสียแต่ค่าประกัน ข่อยก็เสียแต่ค่าประกันเดือนละ 317 โครนนะคะ แต่ว่าข่อยก็ ให้พ่อใหญ่เป็นคนเสียล่ะค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนใช้ เขาก็จะส่ง จดหมายมาหาข่อยทางคลิปล่านะคะ คลิปล่านี่ก็คือเป็น แอปพลิเคชันที่ประเทศสวีเดนใช้เวลาเงินเดือนออก เวลามีบิลอิหยังเขาก็จะ ส่งเข้าไปในแอปพลิเคชันนั่นนะคะ เดือนนี้ก็ประมาณ 317 โครนนะคะ ค่าภาษี นะคะ ของรถคันที่อยู่นำพ่อใหญ่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็มาชี้แจงแถลงไขให้ทุกคนน่ะ เข้าใจนะคะว่า ข่อยน่ะ สิซื้อรถมาขับคนเดียวนะคะ <laughs> ที่จริงน่ะบ่แม่นนะคะข่อยต้องขอโทษขออภัยที่บ่ได้ เว้ารายละเอียดนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ทุกคนน่ะสงสัยว่าคือสิ บังอาจ <laughs> คือสิอาจหาญคือสิกล้าคือสิบ่รู้จักกฎระเบียบแท้ <laughs> ตั้งแต่มื้อไปสมัครเข้าโรงเรียนก็ได้ ขอเฮ็ดเรื่องขอเรื่อง การขับส่วนตัวไว้นำโรงเรียนนะคะ กับพ่อใหญ่นะคะอันนั้นแล้วก็ไปโรงเรียนใหม่นี่ก็เฮ็ดกับ เพื่อนบ้านนะคะแต่ว่าถ้าข่อยมีรถอีกข่อยก็จะเฮ็ดกับหลานชายของพ่อใหญ่นะคะคือครูคนหนึ่งนี่สามารถที่จะไป สอน ไปขับซอยขับนะคะสอนขับรถให้ คนนี่ได้15คนนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะมื้อนี้ข้อยก็มาไขข้อข้องใจให้ทุกคนเข้าใจนะคะข้อยจะต้องกราบขอโทษขออภัยที่เฮ็ดให้ทุกคนน่ะ สงสัยว่าข้อยน่ะคือสิกล้าขับรถคนเดียวในประเทศสวีเดน <laughs> ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย